ตัวบอกสบายแม่นะ สบายแม่นะ
อันนาบ๊ายบายหน่อย พี่ลาไปสไลเดอร์ไหมพี่ลาสไลเดอร์ไหม มาเร็วมาเร็วขึ้นทางนี้เร็ว
ไปเลิกขึ้นดีๆนะขึ้นดีๆนะ
ไปเดี๋ยว
ใช่
พาน้องขึ้นดี
อ่ะไปเร็วพี่ลามาทางนี้ขึ้นทางนี้เร็วไปสไลเดอร์
ให้น้องลงมาลองได้เวลาเดินขึ้นไปเดินดีนะเดินดี
พี่นาราลงมาก่อนใช่ไหม
เออใช่พี่ลาขึ้นก่อนให้พี่ลาลงมาก่อนนะเล็บค่อย ให้พี่ลาลงสู่เล็บค่อยตามนะ
อุ้ยเยอะ
เอาเนี่ย เอาไหน
อันนี้ดีกว่านะอันสีเหลืองไหมอ่ะ
พี่นาราใส่
เอออันฟ้านั่นแหละไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ลูก อ่ะไปเดินดีๆดีๆระวังระวัง
คิดแล้วครับ
อ่ะไปเดินดีๆเดินมานี้แหละเดินมาแท่นี้นะเดินมาแท่สีน้ำตาลนะลูก
คิดแล้วคิดแล้ว
อาลาลาพร้อมยัง เย้ โอ้ สนุกไหมพี่ลาสนุกไหม
ไว้มาไว้ทำไม
หันมาหน่อยค่ะหันมาหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ
มันจูดีเลยนะ
โอ้ย
เราต้องหาแสงไฟก่อนนะคะ เราต้องหาแสงไฟก่อนค่ะ
เออสวยสวย
แสงไฟ
เดี๋ยวพ่อเวลาดำน้ำนะ
อุ้ยทำไมขาวจังเลยอ่ะ ขาวจังเลยอ่ะ
เอาไฟด้วยบ้างนะไฟมันไฟนะดูนะบีนะบีนอนแล้ว
เดี๋ยวเดียวจม
กล้องวงจรปิดจะเปิดตู้เลย ไงของเอ็งเขียนอะไรนะ
เขาจะยึดได้ยังมีอ่ะ
นั่นแหละบ้าบ้าโกง
เออใช่เขาเล่อยู่นะ เขาเล่นน้ำแบบลื่น
ก็อีป้าตรงคนที่มาจากไหน
โอ้นาราเป็นไงดำน้ำนาราสนุกไหมนาราดำน้ำนะลูกโอ้นาราดำน้ำอย่าเลยนารา นาราแล้วหนูลืมตาในน้ำได้เปล่า ลืมตาในน้ำได้เหรอ โอ้ยสุดยอดเพราะแว่นตานะโอ้โห
ลงน้ำ
สุดยอด
มัน
แล้วหนูเห็นใต้น้ำไหมลูกเห็นใต้น้ำยอด
เห็น แสงไฟด้วย
โอเคโอเค
น้ำถึงเยอะ
ดูนาราดูนาราดำเก่งกัน ไม่นะไม่ใช่เป็น
ที่ตาได้ที่ตากก็เปิด
แต่ก็
ตากแวก
ถ้าหมาหรือว่าลูกถ้าสุนัข
ดูน้ำข้างหลังไฟ
อะไรอ่ะดูเหรอ
แล้วก็มีน้ำสีเหลืองๆ
อ๋อ
นั่นไง
ไฟใช่ไหม
เอาไปดำไปดูดิดำไปดูดิ
ไปขึ้นจบเลย
ฮะ
ไม่จบเลย
อันนาใช่ไหมอันนาไม่ขี้อันนาเย็นแมวแล้ว
ที่บอกเล่นเรื่องยิ้วกับเราเนี่ย
ใจกินแล้วเดี๋ยวบุ้มกินแล้ว นาบีเอ๊ะ
เราแม่ลูก
นารานาบีขี่ปลาวาน
ไม่รู้เร็ว มาไปไหมลงมา
นาบี
เราไม่ปลาแม่
ไม่เอา
เร็ว
นาบีขี่ปลาวาน เดี๋ยวระวังลูกระวังลื่น
มีจูจี้แล้วก็ลงมา
นาบี
กระจายขึ้นไปแล้ว
นาบีขี่ปลาวานลูกนาราลูก
กระจายขึ้นไปแล้วเร็ว
ป้าคืนนี้เราไปนะพี่นอนข้างนอก
ตังปักก็เลย
คืนนี้นะพี่นอนข้างนอกนะคนหนึ่งอ่ะนอนกับปลาวาน ปลาโลมาหรือปลาวานปลาโลมาเอาไปปลาวานนะเว้ยวาน
กินตีน
ไม่เปลี่ยนพี่มันปลาวาน
ไม่รู้ค่ะฝั่งไหนหรอ
อยากไหมเหรอเอฟอ่ะว่าเราหรอกนะ
โอ้โห
บ้องเหรอ
สุดยอด สุดยอดอะไร
ฮะ น้ำแกน้ำกระเด็นเขาแล้ว
สนุกไหมลูก สนุกไหมนารา
แม่
หมด นาบีสลับ
ไม่ป่าว่านเจ็บไม่รู้ แม่ไม่เจ็บแต่ป่าว่านเจ็บ
ปลาวานเจ็บ
ไม่หลบต้อง
ปลาวานเจ็บไม่รู้ตอนนี้แบบน้ำลูกปลาวานเจ็บไม่รู้แค่ว่า
มานะบุ้มแต่น่ะป่าว่านไม่ได้อ่ะ
คัด ให้หนูปลาวานคัด
เราเจ็บไป เอ๊ะน้ำเขา
น้ำก็มดมัดตา กำลังปลาวาน ปลาวานเป็นจะคาด
เดี๋ยว